ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้มีโอกาสไปใช้บริการนะคะ ในการตัดแว่นสายตาก็คือตัวนี้เลยนะคะ กับทางหมอแว่นตาสาขาศาลายาตรงข้ามกับหน้ามหาวิทยาลัยมหิดลเลยค่ะ ความประทับใจแรกนะคะ หลังจากที่ได้เข้าไปก็คือ รู้สึกได้ถึงบรรยากาศของความเป็นกันเองนะคะ ของพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ เขาจะเข้ามาสอบถามเราพูดคุยกับเราว่าโอเคเราต้องการที่จะตัดแว่นสายตาแบบไหน อยากได้กรอบแว่นหรือว่าเลนส์แบบไหนที่เรารู้สึกว่าตรงกับรสนิยมของเรานะคะ ก็หลังจากที่เขาได้ตรวจสอบแว่นตาของหนู แล้วก็สุขภาพสายตานะคะ สัมผัสได้ถึงความเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ของพี่ๆเจ้าหน้าที่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามีอุปกรณ์เครื่องมือที่มีความทันสมัยแล้วก็เพียบพร้อมมากๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากมีโอกาสตัดแว่นใหม่นะคะ หนูแนะนำที่นี่เลยค่ะ ก็คือหมอแว่นตาสาขาศาลายานะคะ เขามีโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็มีส่วนลดต่างๆนะคะ ที่จะมอบให้แก่นักศึกษาด้วยนะคะ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ